สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนคุยข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ภาคกลางแห่งนี้นะครับท่านก็ติดตามรับชมรายการนี้ได้นะครับทุกช่องทางของ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางทั้งทางทีวีแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับช่วงแรกของคนคุยข่าวนะครับคุยข่าวดีเป็นข่าวดีที่คนไทยรอคอยกันมาหลายปีนะครับสำหรับเทศกาลวันสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทย สงกรานต์ in Thailand ครับนี่เราเสนอไปที่ยูเนสโกเนี่ยหลายปีแล้วนะครับเมื่อวานนี้เป็นข่าวดีของคนไทยแล้วก็รัฐบาลเองก็เฉลิมฉลองเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าถือว่ามีการประกาศให้สงกรานต์ในประเทศไทยกลายเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นี่ กับยูเนสโกนะครับประกาศเมื่อวานนี้ดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับมีการประกาศเส้นทางก็อย่างที่บอกครับเรายื่นไปเนี่ยหลายปีแล้ว นี่ ขั้นตอนเนี่ยถ้าเอาไทม์ไลน์เส้นสีเหลืองเนี่ยนะก็สงกรานต์เนี่ยโหมันก็ไล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่ายุคอดีตนะเราก็เฉลิมฉลองกันมาพอมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเราก็เริ่มมีความคิดที่จะริเริ่มเอ๊ะทำยังไงให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ แล้วเราก็กะจะเสนอประเทศเดียวเลยไม่ได้ร่วมกับใครของไทยนะครับสงกรานต์ในประเทศไทยเราเริ่มขั้นตอนในประเทศเลยครับดำเนินการร่วมกับชุมชนผู้ถือครองคนที่ปฏิบัติอยู่ในชุมชนท้องถิ่นเราเนี่ยทั่วประเทศคุยกันทั้งหมดนะครับทุกภาคส่วนแล้วก็ดำเนินการในส่วนของความยินยอมของชุมชนไทยทั่วประเทศร่วมกันให้ความยินยอมครับช่วยกันทำงาน แล้วที่สุดแล้วก็มีความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในยุคนั้นนะครับอนุมัติให้ยื่นขึ้นทะเบียนกับทางยูเนสโกแล้วก็ไปยื่นเสนอครับโดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมสีม่วงทางด้านนู้นกระทรวงวัฒนธรรมครับยื่นไปที่ยูเนสโก แล้วก็นี่เป็นความคืบหน้าครับน่าภาคภูมิใจนะครับความจริงวันนี้อยากจะใส่เสื้อลายดอกมาหาไม่ได้นะครับเเรื่องเสื้อลายดอกนี่ก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มแต่เมื่อไหร่นะครับแต่พอ สงกรานต์ปุ๊บเราก็ชอบใส่ลายดอกแล้วก็มีพวงมาลัยไอ้ดอกดอกรักเนี่ยห้อยคอนะครับเนี่ยสงกรานต์ประเทศไทยครับตอนนี้ขึ้นทะเบียนเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมครับรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินี่ย้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับท่านนายกยินดีครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยกันนายกใช้คำว่าอุทิศตนและความมุ่งมั่นครับมันสำเร็จไม่ได้หรอกครับมันได้รับการประกาศไม่ได้ถ้าคนไทยไม่ช่วยกันทำงานพี่น้องข้าราชการครับกระทรวงวัฒนธรรมชุมชนต่างๆลงไปช่วยกันทำเรื่องนี้ขึ้นมานายกบอกว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีในวันปีใหม่ไทยซึ่งมีการเฉลิมฉลองในช่วงกลางเดือนเมษายนทั่วประเทศถือเป็นประเพณีที่งดงามครับและมีความหมายที่สะท้อนถึงเรื่องราวของความกตัญญูกตเวทีที่ท่านนายกมองลึกซึ้งมากนะครับสงกรานต์ไม่ใช่แค่เอาน้ำมาสาดกันครับไม่ใช่ ถ้าบอกว่าสงกรานต์คือเอาน้ำมาสาดกัน วันนี้อเมริกาสาดเลยครับนั่นเป็นสงกรานต์แล้วครับ วันนี้ประเทศไหนก็ตามแต่ที่อยากมีสงกรานต์ยกน้ำขึ้นมาสาดกันเลยครับไม่ใช่ สงกรานต์ของประเทศไทยปีใหม่ไทยเนี่ย เรากลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ครับ เรารดน้ำดำหัวครับนี่ท่านนายกมองขาดนะฮะเรื่องของความกตัญญูกตเวทีซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนไทยเรานะครับในส่วนของสงกรานต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้พอเป็นเรื่องของยูเนสโกขึ้นทะเบียนแล้วเราฉลองเลยครับเอาเลยคนไทยต้องฉลองครับไม่ฉลองไม่ได้หรอกครับ หกโมงเย็นวันนี้ครับที่ลานคนเมืองกรุงเทพ นายกจะเดินทางไปเป็นประธานนะครับแล้วก็จะแห่ขบวน พระพุทธสิหิงค์ขบวนนางสงกรานต์นางสงกรานต์มีทั้งหมดกี่กี่นางครับตอบครับ อ้าวเจ็ดคนครับเจ็ดวันสงกรานต์มันตรงกับวันไหนก็เป็นนางนั่นแหละแล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดนางมีขบวนแห่วันนี้ครับจากลานคนเมืองไปวัดสุทัศน์ครับนายกเป็นประธานแล้วก็มิสยูนิเวิร์สของประเทศไทยเราร่วมอยู่ในขบวนนี้ด้วย ติดตามกันนะครับเดี๋ยวคงมีถ่ายทอดสดที่ไทยคู่ฟ้าครับส่วนนี้ครับ ย้อนให้ดูมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยที่เราขึ้นทะเบียนไว้แล้วกับยูเนสโกสี่อย่างแล้วครับ หกหนึ่งครับโขนนี่โขนไทย หกสองนวดไทยโอ้เรียงมาเลยนะโนรานี่แล้วก็ล่าสุด กับสงกรานต์ครับสงกรานต์ในประเทศไทยนะสงกรานต์ในประเทศไทยปีใหม่ไทยครับมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ครับ เอาละเราพักกันสักครู่ครับกับเรื่องน่ายินดีแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวใหญ่ครับ
ขอเชิญเที่ยวงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำพระทัยสองพระมิ่งขวัญเพื่อนพึ่งพา เปี่ยมล้นพระเมตตาผู้ประสบอุทกภัย ชมนิทรรศการแสงสีเสียง ร่วมแบ่งสรรปันสุขกับร้านพึ่งพา ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านค้ากิตติมศักดิ์ ชมการแสดงดนตรีและร่วมประมูลของดาราคนดัง หกถึงสิบ ธันวาคมนี้ หห้า ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
แปดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ชวนนุ่งโจงห่มไทย เที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รื่นรมสุขฤดี ณ ที่แห่งการให้ Hashtag Red Cross Fair Century of Charity ร่วมสำราญใจในวันวาน ย้อนอดีต วันงานกาชาดสู่ปัจจุบัน ณ สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เที่ยวสนุกสุขใจได้กุศล เที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี
เป็นเงินบาทที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมา
โครงการ Digital Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝันแต่กำลังเป็นความจริงครับ
คงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นบาท
คุยข่าวใหญ่นะครับเราติดตามเรื่องนี้กันนะครับพูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยหลายคนก็ต้องเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ จี ดี พี ในปี หกเจ็ด ว่ามันจะโตเท่าไหร่ล่าสุดนะครับคุณสนั่นอังอุบลกุลครับในฐานะของประธานที่ประชุมคณะกรรมการภาคเอกชนสามสถาบันกกรครับคาดการณ์ครับว่าเรื่องของ จี ดี พี ในปี หกเจ็ด เนี่ยน่าจะโตอยู่ในกรอบที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ภาคการส่งออกน่าจะอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงินเฟ้อประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับจากปี หกหก ที่คาดว่า จี ดี พี ทั้งปี หกหก เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ส่งออกติดลบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำได้โควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็เงินเฟ้อ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตัวเลข จี ดี พี ในปี หกเจ็ด เนี่ยจะเติบโตกว่านี้แต่ทางด้านของคุณสนั่นยังบอกว่ามันมีความเสี่ยงครับที่อาจจะโตต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับเป็นปีที่ หก ติดต่อกันจากการเผชิญทั้งเศรษฐกิจโลกชะลอตัวและปัจจัยความเปราะบางภายในประเทศครับเช่นหนี้ครัวเรือนซึ่งตอนนี้ก็สูงเหลือเกินครับขณะที่ปัจจัยบวกสำหรับปี หกเจ็ด เนี่ยไปมองแต่เรื่องลบๆเอาบวกๆก็มีครับเรื่องดีๆของบ้านนี้เมืองนี้การท่องเที่ยวครับเริ่มที่จะฟื้นตัวมีการคาดการณ์ว่าปี หกเจ็ด น่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบสาม ล้านคนหรือเพิ่ม ห้า ล้านคนจากปีนี้ แล้วถ้าหากนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทดำเนินการได้เต็มวงเงินเลยนะ ห้าแสนล้าน ก็ประเมินว่าจะสามารถช่วยเพิ่มการเติบโตของ จี ดี พี ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจำนวนนี้ก็อยู่ในภาพรวมที่ประเมินตัวเลข จี ดี พี รวมของปี หกเจ็ด ไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งท่านครับ คุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานของสอทครับ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยต้องให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ดึงดูดการลงทุน รวมถึงดูแลต้นทุนทางพลังงานด้วย โดยเฉพาะเรื่องของค่าไฟเนี่ยอยากให้สรุปให้เร็ว แล้วก็ตรึงกันไว้ก่อนที่ สามจุดเก้าเก้า บาท เหมือนกับก่อนหน้านี้นะครับ คุณอิสเรศรัตนดิลก ณ ภูเก็ตครับ รองประธานสอทพูดเหมือนกันครับว่าเอกชนเนี่ย ต้องการให้รัฐบาลตั้งกรอพลังงานครับเพื่อพิจารณาเรื่องของโครงสร้างค่าไฟแบบเร่งด่วน ระหว่างนี้ให้ยืนค่าไฟที่อัตรา สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยไปก่อน เพราะว่าต้องยอมรับครับว่าค่าไฟนั้นกับประเทศเพื่อนบ้านถ้าเราเทียบกันเนี่ยเราแพงกว่าเขานะครับ เช่นเวียดนาม เวียดนามเองเนี่ยเขาก็มีค่าไฟที่ต่ำกว่าเรานะครับ ต้องยอมรับครับว่ามีเสถียรภาพมาก แต่ว่าเป้าหมายของเอกชนอย่างนี้นะครับ จริงๆก็คืออยากให้รัฐบาลเนี่ยปรับโครงสร้าง เพราะว่าไอการไปตรึงไว้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปลายเหตุต้องไปดูที่โครงสร้างราคามากกว่านะครับ เอาละโพครับโพ อ่านถึงไหนแล้วครับ โพอ้าวขึ้นมาครับ ศูนย์สี่ ให้ดูภาพนี้นะครับ ศูนย์สี่ อ่ะ นี่เป็นโพลนะครับสำนักงานสถิติแห่งชาติครับมีการเปิดทำโพลครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนสำรวจความคิดเห็นกันอยู่นะครับตอนนี้สำหรับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปครับให้ร่วมกันตอบแบบสำรวจนี่นะฮะเอาละทีนี้ลองดูคำถามนะครับเอาถัดไปครับคำถามเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกนี่ส่วนแรกเป็นส่วนของความคิดเห็นต่อโครงการนี้ความเข้าใจต่อโครงการนี้ข้อที่หนึ่งครับ บอกว่าท่านทราบหรือเปล่าข่าวสารเกี่ยวกับนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่ให้คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปทราบไหม อ่าทราบไหมอ่าผมตอบแล้วกันอันนี้ไม่ได้ชี้นำนะผมทำของผมนะท่านก็ทำของท่านไปอ่ะผมบอกทราบแล้วกันทราบ ถ้าถ้าตอบทราบเนี่ยต้องบอกทราบจากไหนด้วยนะ เอ่อทราบจากไหนทราบจากรายการคนคุยข่าวเอาตอบไปครับเอาข้อที่สองครับท่านทราบหลักเกณฑ์เบื้องต้นที่ได้กำหนดเมื่อวันที่สิบพฤศจิกาที่ท่านนายกแถลงหรือเปล่าเช่นอายุสิบหกปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน ระยะเวลาใช้สิทธิ์หกเดือนอะไรเงี้ยท่านทราบไหม ทราบนะเอาผมทราบท่านไม่ทราบหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าผมทราบตอบไปเอาถัดไปครับข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่ากลุ่มคนที่ได้รับนโยบายเงินที่ท่าน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยที่กำหนดบอกว่าเงินเดือนไม่เกิน เจ็ดหมื่น ท่านมองว่าเหมาะสมไหม เหมาะไหม อ่ะผมบอกเหมาะแล้วกันนะอ่ะไม่รู้ว่าเหมาะอ่ะข้อที่สี่ครับท่านคิดว่ากลุ่มคนที่ได้รับนโยบายนี้ไอ้เรื่องเงินฝากไม่เกินห้าแสนเนี่ยเหมาะไหม เหมาะไหมน่าจะเหมาะนะความเห็นผมนะผมไม่ได้ชี้นำนะอ่ะเหมาะครับอ่ะข้อที่สี่ครับถ้าเหมาะเนี่ยต้องบอกด้วยนะว่าเออเออถ้าเหมาะไม่ไม่ต้องบอกอะไรถ้าไม่เหมาะเนี่ยมีข้อเสนออย่างไงอ่ะข้อห้าครับถัดมานี่อันนี้นะฮะ เมื่อสักครู่แหละครับ ข้อห้าครับเอ่อที่กำหนดระยะเวลาหกเดือนนะฮะหกเดือนเหมาะไหมอ่าถ้าเหมาะไม่ต้องตอบอะไรต่อแต่ถ้าไม่เหมาะเอออยากให้เสนอข้อคิดเห็นนิดนึงว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นเท่าไหร่ละปีหนึ่งสองปีห้าปีหรือไงหรือเดือนเดียวเอาไม่รู้ท่านก็ตอบไปแล้วกันแล้วก็ข้อที่หกครับเอ่อที่กำหนดบอกว่าต้องใช้สิทธิ์ภายในอำเภอตามบัตรประชาชน เออทะเบียนบ้านท่านเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนให้ใช้แค่อำเภอนั้นเนี่ย โอเคไหมเนี่ย ถ้าโอเคก็ไม่ต้องตอบอะไรต่อแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่เหมาะสมควรจะกำหนดยังไงเอออำเภอมันแคบไปเป็นจังหวัดได้ไหม ฮะหรือว่าในในภาคหรือทั้งประเทศเลย หรือแค่ในหมู่บ้านก็พอท่านก็ต้องตอบไปนี่นะข้อหกนะเอาถัดไปครับข้อที่เจ็ดนี่ข้อที่เจ็ดบอกว่าที่กำหนดเงื่อนไขเนี่ยว่าใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคได้เท่านั้น ของกินได้แค่นั้นน่ะเอ๊ะมันเหมาะหรือเปล่าถ้าเหมาะก็เหมาะถ้าไม่เหมาะต้องตอบว่า แล้วจะให้ไปใช้อะไรอีกนะซื้อหวยได้ไหม อยากซื้อหวยได้นะมาตอบได้นะความเห็นของคุณไงใช่ไหมฮะอันนี้ข้อที่เจ็ดแล้วก็ข้อที่แปดครับเห็นด้วยหรือเปล่าถ้ารัฐบาลต้องกู้เงินมาเพื่อมาทำนโยบายนี้นะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเอ๊ะถ้าผมผมอาจจะเห็นด้วยนะถ้าถ้าไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็นึกไม่ออกก็เอามาจากไหนห้าหกแสนล้านบาทใช่ไหมฮะเอาก็ต้องกู้ไม่เป็นไรก็กู้มาทำได้อันนี้ความเห็นผมนะท่านเห็นยังไงท่านตอบไปนะครับข้อแปดเอาถัดไปครับข้อที่เก้านี่ในมุมมองของท่านครับการดำเนินนโยบายนี้จะมีผลดีหรือผลเสียอย่างไรอันนี้ก็จะกำหนดมางี้เลยนะเขากำหนดผลเสียมาเนี่ยห้าข้อเออแล้วก็กำหนดผลดีมาห้าข้อท่านเลือก ให้ท่านเลือกผลถ้าให้ท่านเลือกผลดีเนี่ยสามข้อเนี่ย เนี่ยสามในห้าเนี่ยจะเอาข้อไหน อันนี้ไม่ให้กรอกนะให้ติ๊กนะอยากเอาข้อไหนให้เลือกสามข้อผลเสียเหมือนกันกำหนดมาห้าข้อให้เลือกได้สามอ่าเลือกไปนะเลือกเสร็จย่างอ่ะเสร็จแล้วเอาไปครับข้อที่สิบนะข้อที่สิบข้อที่สิบบอกว่าเออมีความเห็นยังไงต่อนโยบายนี้เห็นข้อมูลมาหมดแล้วมีสามทางเลือกให้ท่านครับทางเลือกที่หนึ่งบอกว่าเงินที่ท่านเนี่ยเลิกเลยไม่เอาละหยุดเลยหยุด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 ไม่ต้องทำแล้วพอ สีแดงอ่าหรือ เฮ้ยต้องทำต่อเอ้ยแต่ปรับหลักเกณฑ์นิดนึงนู่นนี่นั่นอันที่สองครับทำต่อแต่ปรับหลักเกณฑ์หรือทางเลือกที่สามไม่เป็นไรรัฐบาลกำหนดมาแบบไหนเอาแบบนั้นทำไปเลยดำเนินการต่อการเลือกดำเนินการครับมีสามช้อยให้ท่านเลือกและข้อสุดท้ายของส่วนที่หนึ่งนี้เป็นคำถามปลายเปิดนะครับให้ท่านตอบได้ห้าข้อ อยากจะมีข้อเสนอแนะต่อนโยบายนี้อย่างไรตอบได้ครับตรงนี้ห้าข้อแล้วก็ส่วนที่สองก็ไม่มีอะไรมากครับจะสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามตอบสัมภาษณ์นะครับเช่นเพศอะไรอายุอะไรส่วนที่สองครับนี่เพศอะไรอายุอะไรระดับการศึกษาอาชีพรายได้ค่าใช้จ่ายและหนี้สินให้ดูอีกทีนะครับช่องทางในการทำโพลศูนย์สี่ครับเดี๋ยวท่านจะเห็น คิว อาร์ Code นะแล้วก็ คิว อาร์ Code เนี่ยก็จะสามารถเข้าไปสแกนได้นะฮะนี่ คิว อาร์ Code อันนี้ของสำนักงานสถิติแห่งชาติเชิญชวนนะครับท่านที่มีความสนใจอยากแสดงความคิดเห็นซึ่งก็คงจะเป็นประโยชน์ในการทำนโยบายนี้ของรัฐบาลเข้าไปได้เลยนะครับ
เป็นเงินบาทที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ
ให้หรือไม่ให้ได้หรือไม่ได้นะคะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมา
โครงการ Digital Wallet ไม่ใช่เป็นแค่ความฝันแต่กำลังเป็นความจริงครับ
คงเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
เราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นบาท
ติดตามข่าวอื่นๆกันต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับนายธนกรวังบุญคงชนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติครับเป็นประธานเปิดโครงการบริการวิชาการตรวจเช็คความพร้อมเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์การแพทย์บนรถพยาบาลฉุกเฉินครับเพื่อรองรับการให้บริการในช่วงของเทศกาลปีใหม่และช่วงเทศกาลสำคัญครับคุณธนกรบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือสามฝ่ายก็คือเทศบาลนครรังสิตมูลนิธิฟ้าหลังฝนและมหาวิทยาลัยรังสิตครับซึ่งมีแนวทางในการปฏิบัติที่โดดเด่นในการบูรณาการทั้งการใช้ความรู้ด้านการแพทย์สาธารณสุขด้านการพยาบาลด้านเภสัชและด้านวิศวกรรมชีวการแพทย์เพื่อสังคมครับที่สำคัญก็คือเพื่อสร้างการมีจิตอาสาแก่นักศึกษาในการนำความรู้ความสามารถช่วยเหลือสังคมในท้องถิ่นทั้งศูนย์บริการสาธารณสุขที่สังกัดกองการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครรังสิตทั้งการลงไปที่ชุมชนครับโดยกิจกรรมการตรวจเช็คความปลอดภัยและความพร้อมของเครื่องมือแพทย์บนรถฉุกเฉินแบบนี้ก็จะทำไปจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคมครับเพื่อรองรับช่วงเทศกาลปีใหม่สร้างความตระหนักสร้างความเข้มแข็งเพื่อการบริการให้กับประชาชนนะครับ ขณะที่ทางด้านของคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสสราชบุรีครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรให้การต้อนรับนายซางเชี่ยงเฉียนครับรองผู้ว่าการมณฑลอานฮุยพร้อมคณะจากประเทศจีนซึ่งได้เข้าร่วมหารือแนวทางขอให้รัฐบาลไทยสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทยของนักลงทุนจีนครับที่รัฐสภาโดยคุณอัครเดชเปิดเผยหลังการประชุมครับว่าท่านรองผู้ว่าการมณฑลอานฮุยเนี่ยนำนักลงทุนมาหารือเพื่อต่อยอดการลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนำคณะไปเยือนจีนก่อนหน้านี้เอาล่ะเราฟังเสียงคุณอัครเดชกันนะครับ
รองผู้ว่าการมณฑลอันฮุยในวันนี้นะครับเป็นการเดินทางมา ในส่วนที่ นำนักลงทุน จากทาง มณฑลอันฮุยประเทศจีนเนี่ยนะครับมา ลงทุนแล้วก็มาหาลู่ทางในการลงทุนเพิ่มเติม ต่อยอดจากการที่ทางนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้ไปเยือนประเทศจีนนะครับซึ่งทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้มีนโยบายในเรื่องของ One Belt One Road นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางการลงทุนที่ทางรองผู้ว่าการมณฑลอันฮุยเนี่ยนะครับจะได้มาลงทุนเพิ่มเติมนะครับในส่วนของประเทศไทยซึ่งเดิมเนี่ยก็มีนักลงทุนจากอันฮุยมาลงทุนอยู่แล้วนะครับแต่ก็มาการมาครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการลงทุนระหว่างมณฑลอันฮุยประเทศจีนกับทางประเทศไทยครับซึ่งการเข้าพบในวันนี้เนี่ยนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้ให้ความมั่นใจไปว่า ทางฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐสภาไทยเนี่ย พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนักลงทุนจากประเทศจีนในการที่จะมาลงทุน ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็
ท่านผู้ชมครับคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีครับรองโฆษกรัฐบาลมีการเปิดเผยว่ารัฐบาลแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากกรณีเหตุรถทัวร์โดยสารประจำทางสายกรุงเทพนาทวีที่ประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกไหลทางชนต้นไม้ริมถนนเพชรเกษมหน้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกรหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วเหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิตในทันทันทีที่เกิดเหตุก็สิบสี่รายแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอีกนะครับคุณรัฐเกล้าบอกว่ายังระบุว่ารัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยบนท้องถนนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือไม่ครับ ขณะที่ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอำนวยความสะดวกกับผู้ประสบเหตุและญาติครับดังจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังกับความปลอดภัยบนท้องถนนมีการรณรงค์ในทุกเทศกาลเพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับ คุณรัฐเกล้ายังชื่นชมประชาชนที่เกิดเหตุซึ่งมีการให้ความช่วยเหลือด้วยการเปิดห้องพักในละแวกนั้นให้กับญาติผู้ประสบเหตุซึ่งเดินทางมาติดต่อขอรับศพหรือว่ามาเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บครอบครัวละหนึ่งห้องฟรีเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนขอบคุณไปยังทุกหน่วยงานด้วยนะครับที่ให้การเข้าไปช่วยเหลือครับ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ วันนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับเข้ามาคุยข่าวกันต่อครับ
Princess Cup Thailand สองพันยี่สิบสาม งานแข่งขันกีฬาขี่ม้าที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี กิจกรรมประกวดสุนัขงานวิ่ง Dog Fun Run ช้อปปิ้งสินค้าและอาหารบรรยากาศสบายใจกลางเมือง ณ สนามแข่งขันกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่ สอง รักษาพระองค์สนามเป้า วันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เชิญร่วมสัมผัสเสน่ห์กีฬาแห่งความเท่าเทียม
Enjoy our gender equality sport with harmony of horse and human.
คณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา จัดเสวนาทิศทางกีฬาไทย เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติ ฟังการเสวนา พูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิด้านกีฬา พบนักกีฬาขวัญใจคนไทย ชมนิทรรศการแสดงผลงานด้านกีฬาของวุฒิสภา สาธิตบางประเภทกีฬา พร้อมทดสอบสมรรถภาพร่างกาย และเลือกซื้อสินค้าอุปกรณ์กีฬาราคาพิเศษ อย่าพลาด สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ ที่ชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา
คุยข่าวโซเชียลนะครับผมเนี่ยเห็นคลิปของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมร้องเพลงรำวงเนี่ยหลายคลิปแล้วนะครับชินละเฮ้ยแต่เพลงที่แบบเป็นงานเป็นการเนี่ยแบบเนี้ยดูสิ ท่านร้องได้เหมือนกันนะท่านไปขึ้นเวที ของช่องห้านะครับที่มีการจัดรายการพิเศษ รายการนี้รับบริจาคเงินเพื่อให้กับเด็กพิเศษของมูลนิธิสถาบันแสงสว่าง ท่านสุทินเนี่ย ร้องสองเพลงนะครับคือบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ความฝันอันสูงสุดนี่เอาฟังฟังท่านดีกว่าฟังท่านดีกว่า
ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
อฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองตั้งองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่คลานมุ่ง หมายประดุง
เอาละเดี๋ยวแหมรู้ว่าชอบอะเดี๋ยวมาให้ฟังอีกครับแหมท่านสุทินอ่ะส่วนส่วนเรื่องถัดมาครับเรื่องนี้เนี่ยเอออยู่ๆก็มีคนไปเจอคลิปของเด็กคนหนึ่งครับเขาอ้างว่า เป็นร่างอวตารของพญานาคครับชื่อว่าองค์เพชรภัทรนาคานาคราชแล้วก็เป็นลูกของพระพุทธเจ้าด้วยทำนองนั้นนะครับแล้วก็มีคนไปกราบไปไหว้เยอะเลยนี่นะเด็กคนเนี่ยครับแล้วก็เบลอให้หน่อยผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่วัดสวนแก้วครับไปหาพระพยอมครับหรือว่าท่านพระราชธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วให้ท่านให้ความเห็นเรื่องนี้หน่อยท่านก็บอกนะครับว่าบุตรของพระพุทธเจ้านั้น ไม่มีหรอกตามประวัติเนี่ยก็เห็นมีแต่ พระราหุลน่ะใช่ไหมเราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะวิชาพุทธศาสนาใช่ไหมครับพระราหุลก็มีเท่านั้นน่ะส่วนบางคนเนี่ยอาจจะใช้คำว่าพุทธบุตรนะซึ่งก็แปลว่าบุตรที่เป็นเหมือนกับเป็นสาวกอ่ะเราก็ใช่นะสมมติผมนับถือศาสนาพุทธเนี่ยผมบอกผมเป็นพุทธบุตรก็ได้นะ เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ลูกแบบเป็นลูกท่านเลยไม่ใช่หรอกมีแต่พระราหุลนี่ท่านพระพยอมบอกงี้นะฮะแล้วก็ให้ความเห็นด้วยว่าการที่มีผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่าไปกราบไหว้เด็กคนนี้ตามที่เชื่อเชื่อกันมาเนี่ย ท่านมีความเห็นว่าส่วนใหญ่คงไม่ช่วยไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาใช่ไหมแล้วก็ขาดพื้นฐานความรู้เรื่องธรรมะ นะแล้วก็เออไม่เรียนรู้พระไตรปิฎกนะส่วนเรื่องที่บอกว่าปัจจตัง พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้ได้ตัวด้วยตัวท่านเองมาก่อนแล้วจากนั้นคนรุ่นหลังต่อมาก็เรียนรู้ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะรู้ตามคำสั่งสอนของพระองค์อ่ะ ไม่มีใครรู้ลึกซึ้งมาก่อนทั้งนั้นส่วนเรื่องปัจจตังของคนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เรื่องที่เราไม่รู้หรอกท่านก็ให้สตินะให้สติชาวพุทธส่วนจะไปศรัทธากราบไหว้คงแล้วแต่ใช่ไหมฮะแล้วแต่เพราะว่าประเทศนี้ก็มีทำนองเนี่ยผู้วิเศษนู่นนี่นั่นเยอะเราก็ไปห้ามไม่ได้ถูกไหมครับเป็นความเป็นความเห็นแล้วก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านแล้วก็นี่เป็นความเห็นของท่านพระพยอมนะครับหมดเวลาของคนคุยข่าวนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ